อ่าตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะ สตูดิโอที่เราจะมา มาพากย์บอลกันนี่อยู่กับเจ๊ดำ เฮ้ยเจ๊ดำเขาต้องเอาเวลาเจอเพจเจ๊ดำต้องตัดต่อไว้ตรงไหนนะ
ฮะ
เวลาตัดต่อเอาไว้มุมจอใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ในชี้หน่อยจะให้เขาตัดไว้ตรงไหน
เอาเอาไว้มุมนี้มุมนี้
เอ้ย
มุมนี้อ่ามุมนี้มุมนี้เออ
เฉียบจังเลยนะฮะ ชื่อบริษัทอะไรอะตรงเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น working space
อ่า
ชื่อชิวชิวอะไรทุกอย่างเนี่ย
อ่าชิวๆนะครับ
ชิวชิวอินทาวเออ
ก็ถือว่านี่เป็นนี่ถือว่าเป็น สัปดาห์แรกๆนะ
ใช่
หลังจากที่ลิขสิทธิ์ True Vision เปลี่ยนมือมาเป็น Zense Entertainment นะครับ
อ่า
แม้ว่า Zense อาจจะยังไม่เต็มตัวแต่ว่า
ก็เป็นคนรันเป็นคนรัน
ก็เริ่มที่จะเข้ามา run งานละ
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าทีมงานนี่เพียบเลยนะบอกเลยนะ
เหมือนทำรายการทีวีรายการหนึ่ง
เหมือนทำรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับตอนนี้สวัสดีครับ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  นี่ทีมงานทีมงาน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องทีมงานมารับด้วย ใช่น้องปอยไหม อ๋อน้องเก๋ตกลงน้องปอยนี่ได้เจอไหมเนี่ย สวัสดีครับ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  สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูสิ ดูสินี่พากย์บอลแค่นี้ คือคนมหาศาลมาก อ่ะห้องห้องไม่ว่าง
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
อ๋อแต่น่าจะหมดตรงนี้เลย
อ่า เรียบร้อยหมดแล้วครับ
อุ้ยอันนี้เจ๊ซื้อมาฝากเผื่อแกะแกะใส่ถุงเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสตูดิโอที่เอาไว้ถ่ายตอนพักครึ่งนะครับ นี่ ไม่คิดว่าจะมีที่พากย์ที่ไหนที่ดูแลเราดีขนาดนี้นะครับ
อ่า
ทั้งขนมผลไม้ข้าวก็มีกินกาแฟก็มีนะ วันนี้ก็ถือว่าเราเราพากย์กันคู่เดียวถูกไหมเจ๊ดำเพราะว่าเป็น
ใช่จ้ะมีแค่มีแค่เราคู่เดียวเพราะมันเป็นแมตช์แมตช์ตกค้าง
เพราะว่า จะบอกว่าตกค้างก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่เลื่อนมาเตะเร็วเลื่อนมาเตะเร็วเนื่องจากว่าเชียงรายมีภารกิจใน
เลื่อนขึ้นมาอืม
เอ เอฟ ซี Champions League
ถั่วต้ม
อ่าวันนั้นวันนี้เชียงรายจะไปเยือนโปลิศเทโร ที่สนามบุญญจินดานะครับหลังจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราแต่งหน้าตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะก่อนพากย์เดี๋ยวเราแต่งหน้าทำผมเสร็จซึ่งดูแล้วเจ๊ดำก็คงไม่ต้องทำผม
ทำหน่อย
ผมเองไม่ต้องทำแล้วแข็งมาแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมตัวกันตรงนี้แหละ
เอาคุณเต็มแล้วนี่ใช่ไหม เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเกงก่อนนะ
ไปเจ๊ดำเชิญก่อนแล้วเราก็จะมาเตรียมตัวตรงนี้นะครับเรื่องรายช่วงรายชื่อ อัปเดตรายชื่อกันสิบเอ็ดคนแรกไล่ชื่อเสียงเรียงนามให้ตรงกันอ่ะแต่ว่าตอนนี้ ไปแต่งหน้าก่อน อ่าแต่งหน้ากันนะครับ เพราะว่าฉีดสเปรย์มาแข็งปึ๊กเลยครับมันคงไม่ต้อง อ่าเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่แต่งเสร็จแล้วกันนะครับ ชิงหนึ่งสองมา แม่ในสนามมีบอกไปไปไปนะฮะไม่รู้ฝั่งไหนนะฮะพิธิวัฒน์ล็อกหนึ่งที แล้ว เจอกับณรงค์เปิดเข้ากลางได้แล้วยิงลูกนี้เอ้าเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหครับได้ไหมครับ เอ้าแล้วข้ามเส้นหรือยังครับเนี่ยครับอัครวินสวัสดีครับแต่ว่าเจ้าตัวมั่นใจครับ โอ้โห
นี่ครับ ไม่มี ลูกนี้ใสสะอาดครับ แล้วเรียบร้อยครับ
เนี่ยครับ โอ้โห
โอ้เข้าไป
ต่อนะครับหลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ ผมสารภาพเลยว่าวันที่ผมทำ vlog คลิปก่อนหน้านี้ที่มากับเจ๊ดำอ่ะผมลืมถ่ายต่อครับ <laughs> มันมันจบอยู่ที่ห้องเตรียมนักพากย์วันนี้ก็เลยว้ามาอีกวันหนึ่งนะครับเป็นเกมวันอังคารเป็นนัดที่เชียงรายเลื่อนมาเตะเร็วอีกหนึ่งเกมบุกไปเยือนสุโขทัยเอาง่ายๆแค่จอห์นบาโจเจอกับบิลโรซิมาก็น่าดูแล้วครับต้องร้องซีดแล้วนะฮะ เพราะว่านำดาวซัลโวด้วยกันทั้งคู่วันนี้เปลี่ยนคู่พากย์ฮะอยู่กับคุณต้ามิสเตอร์ทีม
อาหารเช้าสำคัญ
ใช่
ตอนทำงานเราต้องเติมน้ำตาลเติมอะไรเข้าไปนะครับ
แล้วคนบ้าอะไรผ่าตัดก่อนพากย์วันหนึ่ง <laughs> อ่านี่เป็นบรรยากาศก่อนก่อนพากย์
อุตส่าห์ไม่บอกใครก็พาเขาไปเที่ยวสิห้องห้องห้องเป็นไง
อ่าขอบคุณน้องทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยๆเก็บรายละเอียดไปคือต้องสารภาพว่าวันนั้นน่ะถ่ายตั้งแต่ขึ้นมาเลยพี่ต้า
อืม
ปรากฏว่าแต่งนงแต่งหน้าเสร็จมานั่งตรงนี้แล้วลืมถ่ายต่อ
ดีมาก
วันนี้ก็เลยถือว่ามา continue แต่ว่าได้เก็บสองวันเลยจากสองนักพากย์นะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงบอลจะเตะประมาณหกโมง
เราเข้าประมาณหกโมงสามนาทีหลังเคารพธงชาติ
เราก็ ใช่หลัง ถูกต้องขั้นตอนของนักพากย์ก็ จากนี้ไปนะครับเราก็จะไปแต่งหน้าก่อนแต่ง
แล้วก่อนตามชื่อก่อนแล้วแต่คน
แต่งหน้าทำผมแต่ว่าช่างยังไม่มา
พี่เจตามแล้วนี่ผม
พอ อ่าพอช่างยังไม่มาปุ๊บขั้นตอนของนักพากย์ก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วครับเขาก็จะให้ใบรายชื่อมาแบบนี้นี่นี่เดี๋ยวให้ดู ใบรายชื่อ line up นะครับ
มาจากสโมสรเลยนะ
มาจากสโมสรและเนี่ยครับฝั่งของเชียงรายไง
นะฮะ
ก็คือเอเมอร์สันเปเรราเขาก็จะเขียนผังมาเลยวันนี้เชียงรายเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยผังเนี้ยก็จะเป็นผังเดียวกับที่จะออกหน้าจอทีวีอ่าดังนั้นทีมพากย์ก็จะได้เตรียมความพร้อมก่อน เนี่ยฮะเป็นไงพี่ต้าเบื้องต้นเท่าที่ดูแล้ววันนี้โอกาสออกยังไงฮะเกมบิ๊กแมตช์
เชียงรายเนี่ยเกมล่าสุดผมดูอยู่นะคุณภาคกับเจ๊ดำเนี่ยผมไปดูอยู่ที่ระยองวันระยอง
ครับ แล้ว
วันนั้น
นี่คุณไปหาพิทบูอ่ะ
ไม่ใช่จะไปหาพูดถึงหาบนเวทีเหมือนกัน
ครับ
คือดูอยู่เกมเชียงรายเนี่ยไม่ค่อยดีแต่โชคดีที่ได้ประตูขึ้นนำแล้วก็เกมของ
ใช่
เทโรเนี่ยค่อนข้างจะดีเพราะฉะนั้นวันนี้เจอกับทางระยองที่ผิดหวังจากเกมก่อนที่แพ้สมุทรปราการมา
อืม ฮะ
สามสอง แบบโคตรมันใช่ไหม
เจอกับสุโขทัย
เจอสุโขทัยวันนี้สุโขทัยเล่นในบ้านตัวเองแล้วเป็นที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีแล้วสิงห์เชียงรายถ้ามาแบบป้อแป้แบบเกมเจอเทโรนะก็น่าคิด
อืมอืม อืม ครับ
ว่ามันผลเอาจออกมาเป็นยังไงผมมองว่าแต่ผมมองว่าวันนี้สุโขทัยสู้ได้นี
อ่าอย่าลืม นี่แล้วอย่าลืมว่าจอห์นบาโจกับบิลโรซิมานี่นำดาวซัลโวร่วมนะข่าวดีคือบิลเนี่ย
่ นะฮะ อ่า ใช่
comeback กลับมาลงลงตัวจริงไหมดูรายชื่อยัง
บิลเอมเบโลเหรอ
บิลโรซิมา
บิลบิลโรซิมา
อ่า
มีไหม
บิลโรซิมา
มีมีมีเบอร์เก้าลงครับ
เอาแล้วครับบริววันนี้ลงมาเป็นตัวจริงครับโอ้โหยืนยืนหน้าคู่กับเจ้า
ใช่
ชาชาเลยครับโอ้โห
ยิ่งกว่าลูกผมเลยอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้สนุกแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเราก็จะเตรียมความพร้อมไปแบบนี้ครับดู line up ตัวผู้เล่นเขียนผังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็แต่งหน้าทำผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีช่วงพักครึ่งด้วยเอาเป็นว่าก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ใครอยากติดตามบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวติดตามยาวๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในห้องพากย์ด้วย
วิ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอไปเตรียมข้อมูลในการพากย์ก่อนนะครับ
โอเค
แล้วเจอกันนะฮะ อ่ะตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะฮะ คุณพร้อมไหมครับคุณสุรชัยวงศ์บัวขาว
I'm lady it's not gentleman.
เอ อ <laughs> แต่ว่าตอนพากย์อาจจะให้ดูบรรยากาศไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องพากย์อ่าเชิญครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้เกมสนุกนะวันนี้ ขอให้มันไว้ก่อนขอให้มันไว้ก่อนนี่เป็นบรรยากาศอ่าก่อนเริ่มเกม <laughs> เออ เออเออ ห้องไหน อ่าอ่าพี่ตาผมเข้ากัน ผมซ้ายกัน
ห้องใหญ่ของเราอีกอะเท่ากันวะแม่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
มโนอย่างนั้น มโนโฮกิ้ง
อ่านี่เป็นบรรยากาศของห้องพากย์นะครับ นี่ห้องเท่านี้ครับ เหมือนคาราโอเกะที่คุณต้าไปบ่อยๆถูกไหมฮะ
เฮ้ย
ห้องประมาณนี้แหละ
ผมเข้าห้องวี
เหรอห้องวีเลยเหรอเนี่ยครับก็จะมีห้องพากย์นี่ปากหนึ่งปากสอง อันนี้ก็จะเป็นห้องมันเล็กนิดเดียวประมาณสักน่าจะสองคูณสองเมตรถึงมะเนี่ย
น่าจะ
ประมาณนั้นอ่ะสี่ตารางเมตรครับตอนนี้เราอยู่กันนะครับเขาก็จะมีจอให้มีมิกเซอร์ไมค์หูฟังนู่นนี่นั่น
มิเซอร์ที่สั่งได้ทั้งคืนนะครับ
ได้ทั้งคืนครับเอ่อยี่สิบห้าบาทนะฮะ ครับ แม่แล้วคลึงลูกหนังเป็นแนวจริงจังด้วย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยมันเป็นสไตล์ผมไปแล้วครับคุณเจษฎาครับ
ถูกต้องครับ
เขาเรียกผมอย่างนี้ไปแล้วครับ
นี่นี่ต้าสายปั่นนะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันบรรยากาศเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสถ่ายช่วงพักครึ่งก็แล้วกัน
อ่าฮะ
อ่ะช่วงนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับอุ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้เป็นเกมที่สนามทะเลหลวงครับสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเจอแชมป์เก่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด จอห์นบาโจอิฟซันเมโลมาแล้วครับทางขวาอิฟซันเมโลไหลเข้ากลางไปแล้วจอห์นบาโจยิงเรียบร้อยครับสุโขทัยขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจอห์นบาโจ
เนี่ยวิ่งไปรอในกรอบเขตโทษครับนี่ฮะ วาโจเข้าไปรอแล้วชาร์จเสาสองเข้าไปในโหมดสิทธิ์จริงๆครับทางสลานนท์อนุอินครับ
ทางซ้ายครับมีสนุกรานกดลูกนี้โอ้โหชนคานครับ
โอ้ ย
แม่เชียงรายไม่ได้ครับสนุกรานกดไปชนคานครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่เก็บมาฝากกันก็จบไปละก็เป็นสุโขทัยที่ชนะไป สองศูนย์ เกมมันมากนะครับ ก็ เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศสดๆให้ดูเลยนะกล้องอาจจะแบบ ขยับไปมานะครับ อ่า ขอบคุณครับ ครับ อืม โอเคขอบคุณมากนะครับ โอ้เกมสนุกมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับโหนี่ทีมงานทุกคนเลยฮะดูไว้นะฮะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับ ก็เออ ผมว่าฟุตบอลไทยมันก็ปีนี้มันก็สนุกขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจ ทั้งคนที่ทำงานทีมพากย์แล้วก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทีมงานเองเขาก็ตั้งใจทุกคนนะครับเป็นไงบ้างครับคุณสุรชัยฮะบรรยากาศหลังการบรรยายสดเสร็จ
ถ้าคุณกรอเทปมวนนี้ก่อนพากย์นะผมวิจารณ์วิเคราะห์ไว้ว่าอะไรมันเป็นไปตามนั้นเลยนี่
ครับ เออ
ก็เป็นฟุตบอลที่สนุกดีนะฮะวันนี้ผมพากย์กับเจดนี่ก็ จะเป็นการหนึ่ง พรุ่งนี้ผมจะพากย์กับเจดำนี่ก็จะเป็นอีกการหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็เราจะพยายามจะใส่สีปรุงรสอะไรให้มันกลมกล่อมที่สุดสำหรับเราสามคนนี
เดี๋ยวผม่รู้แล้วครับผมจะฝากกล้องอีเจดำไว้ให้มันมาถ่ายให้ผมครับ
<laughs>
<laughs> คือผมจะใช้งานมันครับ
จะโตแล้วนะ
อ่าอ่ะก็เป็นบรรยากาศที่เอามาฝากกันนะครับผมว่าให้ติดตามฟุตบอลไทยเพราะว่าเอาตรงๆก็เซนส์เขาก็ตั้งใจ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ไม่เคยเห็นทีมงานเยอะขนาดนี้นะเอาคุณดูสิครับสิ่งที่เขาดูแลครับดูสิฮะ มีผลไม้มีน้ำเนิ้มทีมงานดูแลดีมาก
จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟังนี่คือมาตรฐานของของ
อ่า
ZENSE เนี่ยเขาเป็นบริษัททำรายการทีวีมาก่อนนะฮะ
ครับ
นี่จะเป็นมาตรฐานของคนเวลามาถ่ายทำรายการเลยเขาจะมีอย่างเงี้ยมีขนมนมเนยมีข้าวมีอะไรให้กินมีทุกอย่างที่คุณต้องการ
อืม
ซึ่งปกติผมพากย์บอลมาตลอดชีวิตผมไม่เคยเจอ เซนส์ขอบคุณมากครับ
อุ๊ย
<laughs>
เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าต้าสายปั่นนะฮะหรือต้าอยู่เป็นนะครับเอาประมาณนี้นะผมก็เก็บตกบรรยากาศมาเอาเป็นว่าวันนี้เป็นคลิปที่รวมสองวันเลย
อ่ะ
ก็คือตั้งแต่ที่ภาคกับเจ๊ดำแล้วก็พี่ต้า
เมื่อกี้ทีมงานก็บอกว่าสนุกกว่าเทโลกับ
ก็ อ่า
เชียงรายอ่ะ
เอาเป็นเพราะว่าคุณมาหรือเปล่าเอาพี่ต้าฝากฝากหน่อยว่าให้คนกดซับช่องคลึงลูกหนังแล้วก็บอกคือจะผมจะบอกว่าคุณพี่ต้าเนี่ยเขาเป็นคนก่อตั้งคลึงลูกหนังนะฮะ
นี่ปัจจุบันผมมีผมผมจะมีเสื้อทีมฟุตบอลคือลูกหนังกับเขาแล้วนะฮะ
ถูกต้องฮะ
เบอร์สิบเจ็ดนี่นะเสื้อจะเป็นลายแบบคล้ายๆ Glasgow Celtic เลยเนี่ย
เออเออ เออ อ่าอ่า
ก็ยังไงถ้าคุณเป็นแฟนเจดเป็นแฟนคือลูกหนังเนี่ยก็ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันผลงานของเราผมเนี่ยอย่างที่เจดบอกก็เป็นผมเป็นคลิปแรกของเพจคลึงลูกหนังที่พูดเนี่ยแล้วปัจจุบันนี้เพจนี้เดินทางมาถึงสามปีแล้วก็ขอให้รักกันอย่างนี้ตลอดไปแล้วกันแล้วจะพยายามพวกเราก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดรวมไปถึงเจ้าของเพจอย่างเขาจะซูมเข้ามาในรูจมูกเลยไหมล่ะ
ครับ เอ้ยหรืออย่างนี้ไหมพวกเราเราเชิญพี่ต้ามาทำคลึงลูกหนังบอลไทยกันเอ้ยเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
ทำคลึงลูกหนังบอลไทยเพราะว่าทีมเราพากย์บอลไทย
ขออีกสองเดือน
ต้องมีคลึงลูกหนังบอลไทยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเขาต้องปิดคลิปยังไงวะพี่
ได้ ไม่รู้เลย
คือถึง